เฮ้ยแล้วทำไม floppa มันหิวข้าวแบบนั้นน่ะ
มันมันนี่มันร้อน
ก็เพราะว่าพวกแกให้อาหารช้ายังไงล่ะสาวเมดทำงานไม่ขยันขันแข็งเลยโอ้ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องร้อน
เฮ้ยพี่ เฮ้ยนี่เราเราสามารถเอาเอาน้ำมะนาวให้ floppa กินได้ นี่ไง
มันจะดับร้อนเหรอ
อืมดับร้อนเห็นไหมรับ floppa ไม่ร้อนแล้ว
เฮ้ยดับร้อนจริง
เฮ้ยใช่
floppa ไม่ร้อนแล้ว
เย
ว้าว
้ floppa กินปลาไหมอะ
มันลองกินดูดิกินได้กินป่ะกินป่ะลองดูดิกิน
ฟลอปป้า นายกินปลาปะ เฮ้ยได้ ฟลอปป้ากินปลามีความสุขเพิ่มขึ้น
อุ้ยอิ่ม อิ่มตลอดเวลา อิ่มตลอดเวลา
ว้า ว floppa กินดาบไหมอะ
โอ้โห
<laughs>
ทารุณจังอะ
อืมนั่นไม่ใช่ของที่ฟลอปป้ากิน
อ่ะน้ำมะนาวกินแล้วหายร้อนซื้อมาอีกซื้อมาอีก
นี่รดน้ำ floppa ด้วยจะได้เย็นๆชื่นใจว่าไง
ทุกคน
อะไรอะ
ลูกคนที่สอง
เฮ้ย
กูเบอร์
กูเบอร์อุ้ยเร็วมากกูเบอร์เร็วมากดูดิ
กูเบอร์รีบกินเลย
เราต้องซื้อชามเพิ่มเปล่า
ซื้อชามเพิ่มละมั้ง
โอ้ เอาดิเอาดิเอาดิเอาเลยเอาเลยตอนนี้เรามีเงินตั้งหกพันกว่าบาทจะซื้ออะไรก็ได้ทั้ง
ไม่ได้แล้ว
เอามันได้มันได้ชามเดียวเหรอ
นั้น
มันได้แค่ชามเดียว
แย่งแย่งกินแล้วกัน
งั้นก็คงต้องให้สาวเมดเนี่ยแบบผลัดกันเติมอ่ะเพราะว่าตอนนี้หลายๆอย่างคือพวกเราทำอะไรไม่ได้นอกจากนั่งกดลูกเขา กดลูก
ก็ลูก
นี่เรามาดู item ชิ้นต่อไปที่น่าสนใจนะคะแป้งว่าดีเจนี่ก็ดีเหมือนกันนะซึ่งดีเจนี้เนี่ยจะทำให้ floppa ของเราเนี่ยนะคะมีความสุขเพิ่มขึ้น
เฮ้ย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 
ก่อนเร็วนะ
ทุกคน
เอ๊ะ
ดาวตกดาวตก
กำลังมีดาวตก
อะไรอะ
โอ้ยดาวตก
โอ้
อุกกาบาตนี่โอ้โห
เดี๋ยว โอ้โห
ฝนดาวตก อุ้ยอุกกาบาตนี่มันไม่ใช่ดาวตกนี่อุกกาบาตชัดๆ
มันโคตรใหญ่
แอบเข้าบ้านแอบเข้าบ้านแอบเข้าบ้าน
เฮ้ยตอนนี้ floppa ของเราตื่นตูมมากเลยดูดิมันเหมือนมันไม่อยู่สุขเลยพี่ไม้
ถ้าออกข้างนอก ว้ายตัวแตก
พี่ไม้ใจเย็นโอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมันมีวัตถุดิบอาหารของเราอันนึงที่เราต้องใช้สะเก็ดดาวตกแบบนี้ด้วยอะ
ใช่ใช่เรา
ทำไงอะ
เฮ้ย
เอาคุณตายหมดเลยแล้วผมจะช่วยคุณยังไง
เข้ามาในบ้านอะ
มันตั้งกลางหัวเลย
เฮ้ยดาบฉันหาย
ไปหาไปหา
เฮ้ยเฮ้ยผมผมเจอสะเก็ดดาวดาวตกแล้ว
เลย
นั่นน่ะเก็บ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 ช่วยเก็บช่วยเก็บฉันเอาดาวตกเก็บใส่ตู้ก่อนนะ
ผมเจอสะเก็ดดาวตกแล้ว
ใส่ลงเฮ้ย นี่ไงพี่กีดมี milkman เขาบอกว่าจ่ายห้าร้อยเนี่ยเขาจะมาส่งทุกๆสามวันเลย
อะไรอะ เอาพี่ก็จะพี่เมื่อกี้พี่จ่ายไปแล้วรอบนึงนะ
งั้นก็จัดไปดิครับ
เฮ้ยทุกคนทุกคน
ว่าไง
ค่าเช่าสองร้อยแล้วนะ
เฮ้ย
มันขึ้นได้ไงอะ
สุดยอดสุดยอด
ฉันฉันไปบอกว่าฉันจะขึ้นค่าเช่านายแล้วมันก็เลยขึ้นให้เลย
เฮ้ยดีมากงั้นนายบอกว่าจะขึ้นค่าเช่าทุกวัน
อ๋อ
เอางั้นเลยเหรอ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ทุกคนมันมีการ์ดดอชด้วยอะตรงนี้เขาบอกว่า
อะไรอะ
ไหนไหน
เป็นการ์ดที่สามารถที่จะดูแลบ้านให้เราได้
เฮ้ย
ใช้เงินแค่หนึ่ง
เฮ้ย
นี่
หมื่นบาทเอง
จ่ายไปเลยพันหนึ่ง
นี่ครับผมจัดการซื้อน้องกาดมาเอาไหนอะ
เฮ้ย เฮ้ยอยู่อยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้าน
ไหนดูดิ
เป็นเหลี่ยมมา
โอ้โห เป็นเหลี่ยมมาเชียร์ฮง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 เดี๋ยวจะคอยปกป้องบ้านเองจะไปไหนก็ไปตรงนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของมาดอชโอ้โห สุดยอดเอ้ย มิวแมนมาถึงแล้ว
เฮ้ยนี่ใครมา
เฮ้ยมิวแมนมิวแมน
ว้าวว้าวสวัสดีครับ
มาส่งนมครับผมเอาละครับนมอร่อยๆครับอุ้ย
โว้ว เป็นแผงเลย
นี่เลย ขอบคุณมากเลยครับ ถ้าได้นมแบบนี้ก็ดีดิ งั้นเราจะทำการทำเค้กกันนะเพื่อนๆ โดยการอันดับแรกเลยใส่นมลงไป ปั๊บ แล้วก็ใส่ไข่ แป้ง แล้วก็น้ำตาล ปรับไฟในอุณหภูมิแบบ low อืม คุก
ว้าว
ว้าว รอรอรอ
เย้ ฉันว่าเค้กอันนี้จะต้องน่ากินมากๆแน่ๆเลย นี่ตรงนี้เลยพี่กิตใส่อุกกาบาตแล้วก็เส้นลงไป
อุกกาบาตสองแครอทหนึ่งแล้วก็ noodle ใช่ไหมโอเค
วู้ฮู้ อุ๊ยอยากเห็นนะมันจะเป็นยังไงเนาะ
อยาก อยากกินหินอุกกาบาตจังเลย
งั้นเดี๋ยวฉันจะเอาเค้กให้กับเจ้า floppa ได้กินก่อน floppa นี่กินเค้กไหมจ๊ะ นี่เพิ่มความหิวเข้าไปอีก
ฟอป้า
เป็นแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยดูดิ
ฟอป้าร้อน
อืม อิ่มแน่นท้องสุดๆ น่า สุดยอด ทุกคนทุกคน
ฮะ
ดูเงินของเราสักก่อน
แสนนึงละ
หนึ่งแสนสี่หมื่น
เฮ้ย รวยรวย
ไปสี่พัน อ่า ในเมื่อเรามีเงินหนึ่งแสนแล้ว เราก็ควรที่จะซื้อ ดีเจ อี ไอ กาโต นี่นะ
ไหนอะ
ไหนอะดีเจ เด เดดีเจ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงดูดู
ไหนอะ
อยู่นี่อยู่นี่
โอ้ยโอ้ยอยู่หน้าอยู่หน้าโอ้
โอ้
อยู่ดีเจ
โทษทีนะที่ทำให้รอ ฉันคือดีเจกาโต ฉันมาพร้อมกับความสุขในการบรรเลงเพลงให้กับเจ้า floppa ของทุกๆคนได้ฟัง เยอะ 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 อ๋อมา
โอ้โหดูไฟ
โยกโยกอืม
แล้ว วู้ วู้ วู้ฮู
ดีเจโยก
ดูดู
้
ดูความสุขขึ้นตลอดเลยดูดิ
ขอมือหน่อย
ความสุขตลอดเวลา
เจ้า floppa กรอยากจะให้มือเหมือนกัน แต่ตัวเหลี่ยมขนาดนี้ไม่มีมือเลย ยกหัวแทนแล้วกัน วู้
โอ้โหมัน
วู้
มันเหลือเกิน
วู้
เอา คือเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะ
สุดยอด ความสุขเต็มร้อย
สุดยอด
วู้ วู้วู้
ความสุขเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลา
วู้วู้
<laughs> นี่มันบ้านหรือมันผับเนี่ย
โอ้ย
เอา
ดึกๆแบบนี้เนี่ย ฉันว่าพวกเราพักผ่อนหน่อยก็ดี แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย เราก็ค่อยมาปลูกพืชปลูกผักแล้วก็เลี้ยงเจ้า floppa ต่อ
เป็นไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่
เกิดอะไรขึ้นพี่กิต
พี่เข้ามาใน backroom key
ฮะ
ฮะ อยู่ไหนอ่ะ
ไม่ช่วยด้วยนายเอากุญแจในห้องนายเอากุญแจในตู้เซฟมา
ที่ไหนอะ กุญแจในตู้เซฟ
ใช่มันเขียนว่า backroom key แล้วนายก็นายเข้าเข้าประตูนั้นมา
ไอประตูโค้ดอะนะ
เออ
โอ้ my god ใช่มันมีกุญแจจริงๆด้วย ตรงนี้นะ
อุ้ย
อ่ะ
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยค่าสติฉันค่อยๆลดลงเรื่อยๆอะ
เดี๋ยวเราไม่หยุดไม่ได้อยู่กับคนเหรอ
ไม่อยู่
เฮ้ยแต่ฉันเห็นชื่อไกลๆอยู่
ฉันเห็นฉันเห็นฉันเห็นชื่อหวัดดีหวัดดีพี่กิต
เอ้า หวัดดีหวัดดีไปไหนต่อไม่รู้
เอาฉันเจอทางออก
โอ้ my god ตรงนี้ไม่ใช่ทางออกเราต้องตามหาพี่ไม้อะ
เอา นี่ไงนี่ไงเห็นชื่อเห็นชื่อ
พี่ไม้หวัดดี
โอ้โห
เวรกรรม
ตอนนี้ค่าสติของพวกเราพออยู่ใน Backroom เนี่ยก็ลดลงเรื่อยๆเอ้ยฉันเจอทางออกแล้ว ปึ๊บ
รอด้วย
ตรงนี้มันไม่ใช่ทางออกนี่พี่ไม้มันเป็นเหมือนเปิดขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะมันเป็นด่านอีกต่อไปอ่ะ
มัน มันเป็นแค่ทางเหมือนไปต่อเรื่อยๆอ่ะ
แสดงว่าในนี้อาจจะมี อาจจะมีความลับอะไรซ่อนอยู่ก็ได้ โอ้ยค่าสติของเราเหลือห้าสิบห้ากว่าแล้วนะคะผม
ของพี่เหลือยี่สิบห้าเนี่ย
เหลือห้าสิบ
ฉันเหลือห้าสิบฉันเหลือห้าสิบ
ใช่เราอาจจะต้องเอ้ยแป้งแป้งเจอแล้ว
ว่าไงพี่ไม้เอ้ยหวัดดี
เราอาจจะต้องหาทางออกให้ได้ก่อนที่สติจะหายหมด หาประตูไปเรื่อยหาประตูไปเรื่อย
ใช่ ถ้าเกิดว่าสติเราหายหมดเราจะตายอยู่ในนี้แล้วเราก็จะเน่าตาย
โอ้เราเฟ
ทุกอย่างจะสูญหายหมดแม้กระทั่งเจ้าตัว floppa ของเรา
แป้งทางนี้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 
ให้ตายเถอะฉันควรที่จะพกยามายาจากแม่มดอะ
เออ
ทางนี้ทางนี้
โอ๊ยพี่ไม้
โอ้ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์อ้า
ไม่ไหวแล้
ตายแล้ว
วไม่ไหวแล้ว
ยังไม่ถึงอีกเหรอเฮ้ยทางออกทางออก
เฮ้ย
อะไรอ่ะอุ้ย
ไหนอะ
ได้อะไรมาอัลมอนด์
นี่นี่ฉันได้ทางออกแล้ว
เฮ้ย ได้ได้ได้มา
almond water น้ำอัลมอนด์
พี่ไม้ออกยังไงอะฉันไม่เห็นออกได้เลย
กดกดเก็บกดเก็บเก็บไปของนั่นน่ะวิปิ้งอ่ะ
ไม่มีอะ
เอ้าทำไมไม่มี
ฉันตาย
เอ้า
เออ
หรือว่าฉันเก็บมาแล้ว
โอ้ my god
เนี่ยทำไมได้อันนี้มา
น้ำอัลมอนด์
น้ำแอลมอนด์เฮ้ยที่พวกเราเจอใน Backroom ตอนที่เรากำจัดเทรคใช่ปะ
ใช่ ที่เรากินเราเลือดเต็มอ่ะ
เฮ้ยงั้นอันนี้เนี่ยเราเอาไว้ให้ floppa กินก็ได้นะ
งั้นเรา
เอ๊ฉันมาส่งนมแล้วนะขอบคุณมากเลยครับ
เอาไง
มีนมอันใหม่มาส่งด้วยฉันได้มาตั้งหกกล่องแด่พี่กีด
เฮ้ยแสนห้าแล้วว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มี
อะไรอะ
เฮ้ยอะไรมามาเฮ้ย
คนบุกลุกมีมีคนบุกมี
นี่มัน
มีคน
คนบุก
การโจมตีของพวก เรเก้อ้ายมันจะเข้าไปหา
โอ้ย
floppa เราไม่อยากเข้ามา
เฮ้ยอย่านะอย่านะ
จัดการมันโอ้ยฉันไม่ชอบ floppa พวกนายเลยพวกแกเนี่ยส่งเสียงดัง
เลกเก้เหรอ
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
วุ่นวาย ทำให้พวกฉันเนี่ยหนวกหูไปหมดเฮ้ย
หน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
พวกแกอย่าอย่าเข้ามานะ เฮ้ยฟอปป้า
อ้า
floppa ตาย
แตกละเอียด
ฉันบอกแล้วไอหมาตัวนั้นมันไม่มีประโยชน์เลย อ้ายพวกเราจะไม่ทนแล้วใช่ไหม
ไม่ทนโว้
ไป
ย
เราจะไม่ยอมที่จะให้พวกมันเข้ามาไอ้พวก summer ไอ้พวกชุด summer พวกนั้นมันจะมาทำร้าย floppa เราไม่ได้อีกต่อไปใช่ไหม
ใช่แล้ว
ไป
งั้นพวกเราจะซื้อการ์ดคนใหม่พี่ไหม จัดการเอาการ์ดตัวที่เก่งกว่าเดิมแกร่งกว่าเดิม
เอา เอาเก่งสุดเลยไหม
แล้วก็ สามารถที่จะทำให้พวกนั้นตายเอาแบบเก่งสุด
นี่เลยแล้วกัน พลทหาร
จัดไปโอ้โห
โอ้ โห
ฟอบ
พลทหารฟอป
พลทหารฟอป
ถือโ
ป้า
ป้าพร้อมปืนกล
ป
เออ
น่าจะเก่งแล้วตอนนี้
แบบนี้รับรองไม่มีใครสามารถเข้ามาในบ้านได้ครับเจ้านาย ดีมาก
โอ้โห
จัดการมันเลย ไม่รู้ว่าไอ้พวก summer น่าจะมาอีกหรือเปล่านะคะ
เฮ้ยจะ
แต่ครั้งนี้เราไม่ยอมแน่ เหลือเวลาอีกหนึ่งวันเท่านั้น ถ้าเกิดว่าผ่านช่วง summer นี้ไปแล้ว อาจจะไม่เจอพวกมันแล้วก็ได้เนาะ
จะบอกว่าพลทหารปืนเนี่ยซื้อได้หลายตัวนะ
เออ
จริงเหรอ
ตั้งเป็นป้อมปืน
เฮ้ย อย่าบอกนะว่า มันมีเยอะกว่าที่เราคิดน่ะ <chuckles> แต่ตอนนี้เงินของพวกเราเหลือเท่าหอยหลอดมากเลยนะ
Oh no
เราต้องเก็บเงินต่อนะ
ฉันว่าพวกเราทำการเก็บของดีกว่า เก็บของขายเนี่ย ฉันเก็บมะเขือเทศขายละ แผลบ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 โอ้ยของแต่ละอย่างนี่คือแบบว่าเจริญเติบโตไวมาก นี่ เอา tomato ที่เราได้มานะคะผม จัดการเอาไปไว้ในเซฟ เพื่อที่จะได้เอามาผลิตผลผลิตเป็นอาหารของเจ้า floppa ได้
พอหมดหน้าร้อนกลายเป็นหน้าหนาวเลยหรือเปล่า
จริงเหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้
อุ้ยแต่ว่าถ้าหน้าหนาวพวกเราซวยแน่อะเพราะว่าเราจำเป็นจะต้องสร้างเตาผิงอะไรให้
แฮะ
floppa ป่ะ
เราต้องมีชั้นสองก่อนนะ
โอ้
basement ต้องมีชั้นใต้ดินนี้
ซวยแล้วไง งั้นเราต้องเก็บตังค์แบบมหาศาลเลยอะเพราะว่าชั้นใต้ดินใช้เงินเป็นหลายแสนเลยไม่ใช่หรอ
ห้าแสนเลยนะ
What?
โอ้ my god
เฮ้ยฉันไปตกปลาดีกว่า ฉันไม่อยากยุ่งกับพวกนายละเครียด
<laughs> เครียดหาตังค์
ฉันเครียดฉันหาตังค์เครียด
โอ้เปลี่ยนไหมฟอ
เฮ้ย เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ฝนตกฝนตกเหรอ
ใบไม้ร่วงเหรอใบไม้
ใบไม้
ฤด
ร่วง
ร่วงใบไม้ร่วง
ูใบไม้ร่วงฤดูใบไม้ร่วงแบบนี้เนี่ยไม่ค่อยมีผลิตภัณฑ์เมล็ดพันธุ์เลยเอ้ยมีข้างหลังสองเม็ดพี่ไม้พี่ไม้เราไปช่วยกันเก็บเมล็ดพันธุ์ดีกว่า
อ่าฮะ
อยู่ไหน
เฮ้ยไอ้
มีแคนนิปสอง
อ่ะ
ไอ้ร้าน
อัน
ร้านขายเลมอนไปแล้วอ่ะหายไปแล้วอ่ะ
เอา
มันมีร้านอะไรมาแทนเปล่า
เอ้าจริงดิถ้าอย่างนี้มัน
อ๋อก็ อ๋อฤดูนี้มันอาจอาจจะไม่ร้อนแล้วนี่อาจจะไม่ร้อนแล้ว
อ้าวหายไปเลยอ่ะ
หมดหน้า
ฤดูนี้
แสดงว่าหน้านี้ก็คือ
ร้อนหมดหน้าร้อนไปแล้ว
floppa ก็จะไม่ไม่ร้อนไม่หนาวเป็นอุณหภูมิแบบปกติปกติไงอ๋อ
Okay.
มันเป็นร้านค้าชั่วคราวนี่นา
อืมตาม
ไม่น่าล่ะมีหลายบ้านเลยที่มันไม่เปิดใช่
แล้วหน้าหนาวอ่ะ
อาจจะเป็นร้านค้าตามฤดูกาล
ไหม ได้แล้วครับผม
เดี๋ยวรดน้ำต้นไม้กัน
มีอะไรบ้างวะมีอะไรบ้างวะมันไงมามามีกระดูก
มาแล้วมาแล้วมา
เฮ้ย
กระดูกกระดูกอุ้ยแต่ป้อมปืนเรายิงรัวๆเลย
โอ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้
มีพวกกระดูกบุก
โจมต
โหพวกกระ
ี
โอ้ย
ดูกบุกสู้มัน
สู้มัน
เฮ้ยฉันจัดการ
โอ้ย
เจ้าป้อมปืน
ข้างนอกฉันจัดการข้างนอกอย่าปล่อยให้มันเข้าไปโอ้โหมาเพียบเลย
ดันไว้ดันไว้ ดันไว้ดันไว้
โอ้ ยฉันคือดวงวิญญาณจาก summer ฉันจะมาต่อสู้ floppa
โอ้
อุ้ยป้อมปืนโคตรดีป้อมปืน
รอบนี้มากลางคืน
แบบนั้นไม่ได้นะโอ้ยมันเอามันเอาซี่โครงเพื่อนมันมาฆ่าเฮ้ยเฮ้ยห้ามเข้ามาเด็ดขาดนี่ฉันว่ากระดูกเนี่ยมันยังมีแหลมเข้าไปในบ้านเราได้จริงๆป้อมปืนอันเดียวอาจไม่พอนะเนี่ยโอ้ยโอ
โคตรดี ว้าว
เฮ้โอ
้ย โอ้
ย้
ย
เก่งมาก
เออเป็นไงครับเจ้านาย
เฮ้ยโอ้โห
โคตรเก่ง
ดีมากเอานี่ไปฉันให้ไข่นายเอกอีเอกเอก
เช้าแล้ว
เช้าแล้วจ้าวู้ฮู้ เช้านี้ อย่าลืมที่จะเก็บค่าเช่าด้วยนะจ๊ะ อะไรอีกเนี่ย เก็บทุกวี่ทุกวันเอาไป ขอบคุณที่ใช้บริการนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมที่จะเพิ่มความสุขให้กับ floppa ด้วย เอ้ย ตอนนี้ความสุขของเรายังเต็มเปี่ยมอยู่นี่นะ เดี๋ยวอีกสักพักแล้วกัน่เดี๋ยวเราค่อยเพิ่มความสุขด้วยคาราโอเกะสำหรับแมวเหมียว
ใช
มา พวกเราเปิดคอมแล้วก็จากนั้นเราจะไปที่ประตูใต้ดินนะคะ นี่
ซื้อเลยซื้อเลย
เราจะซื้อนี่เลย กุญแจ basement key ปัมเป็นไงเป็นไงเป็นไง
โอ้รู้สึกจน
อุ้ยอุ้ยลงไปได้แล้ว พี่ไม้มา
มีชั้นล่างนะมีมีชั้นล่างและชั้นบนเฮ้ยชั้นบนยังไม่ได้อีกอะ
โอ้โห
มันไม่ได้มันไม่ได้
คือจะบอกว่าชั้นล่างอันเนี้ย แบบว่าโล่งเตียนมากอะ
อุ้ย อะไรนี่
จริงเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เทพเจ้า floppa
นี่มันเทพเจ้า
จงสรรเสริญ
นี่ เราสามารถที่จะมาขอพรกับเขาได้สินะ
โฮดโฮด
เออ เทพเจ้าครับ ผมขอให้พวกผมรวยขึ้น
อุ้ย
รวยขึ้น แล้วก็รวยขึ้นเถอะนะครับ เราต้องขอพรไปเรื่อย
นายต้องบริจาคเพิ่มขึ้นนายต้องบริจาคเพิ่มขึ้น
เฮ้ยว่ายว่าย
ๆ อ๋อ ต้องบริจาคให้แบบว่าพลังศรัทธาของเราแบบเต็ม
เฮ้ย
เฮ้ยมืดมืดมืด
ร้อยอะ
ใช่
นี่บริจาคครับ นะโม นะโมตัสสะ เฮ้ย พลังฉันศรัทธามากนะตอนเนี้ย ฉันศรัทธามาก
โอเค
Yes yes ถ้านายศรัทธาแล้วก็ นายต้องบริจาคเพิ่มขึ้น ทุกครั้งที่นายบริจาค ความศรัทธา มันจะทำให้นายร่ำรวย และจะทำให้ไม่มีใครสามารถมาโจมตีนายได้
เอาล่ะ
จริงเหรอครับท่าน floppa
ศรัทธาไปเยอะ
โอ้โห ความค่าศรัทธาบริจาคตอนนี้ครั้งละ สี่พัน แล้วนะ
โอ้ ฉันขึ้นไปปั๊มเงินก่อนแล้วกัน
บริจาคไปเรื่อยๆ ครั้งละ แปดพัน แล้วนะ
ฉันขึ้นไปปั๊มเงินก่อนแล้วกัน
เฮ้ยพวกนายครั้งละ หมื่นหก แล้วอะ เฮ้ยเงินจะหมดแล้ว
เราต้องไปรีบ เรา
ไม
ไม่ได้แล้ว
่
เงินหมดแล้วพี่กิตเร่งมือหน่อย
เราต้องรีบ floppa ไปรีบฟอปป้าก่อน
เร่งมือหน่อย เร็ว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  เฮ้ย
นี่มัน
เราจะลองดูนะคะว่าถ้าครบ ถ้าสมมติว่าครบร้อยจะเป็นยังไง โอเคครั้งต่อไป
เหลือพันเดียวแล้ว
ครั้งต่อไปหกหมื่นครั้งต่อไปหก
หมดแล้ว
โอ้
หมื่น
เหลือพันเดียว
ใจเย็นนะ
ถ้าอย่างนั้นท่านรอสักครู่ เดี๋ยวผมจะไปหาเงินมาบริจาคนะครับ ทุกคน เรามีไอ้นี่ด้วย เครื่องทำความร้อน เป็นเตาผิงอะ
เออใช่
ราคาเท่าไหร่อ่ะ
ถ้าเกิดว่าเราทำเตาผิงข้างใต้ดินน่ะ ในฤดูหนาวนะคะ เราจะทำให้แบบว่าเราชิลมากเลย
แล้วก็
ไม่ต้องแบบหนาวเหน็บอะ
เฮ้ยแล้วก็ floppa จะ drop เงินเพิ่มขึ้นอีกห้าสิบ ซื้อสิครับ
เอาบะล่า เอาบะล่า
บวกห้าห้าหมื่นเอง
เท่าไหร่เท่าไหร่
ห้าหมื่นเอง
กดดิกดดิมีอยู่เก้าหมื่น
เฮ้ย งั้นไปดูกัน ไปดูกันเร็ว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 
ดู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  จู
ปึ๊บ
ว้าว
ไหนดูซิ
โอ้โห
อุ้ยนี่เหรอ เตาผิง ไฟ
ทิ้งอย่างนี้เลย
ใช่เราเอาหน้าเข้าไปจุ่มเลยเอาหน้าเข้าไปจ่อ
โอ้โห ออกมาคือเป็นลายตาราง
แล้ว
เฮ้ย
โอ้ยเงินเงินขึ้นรัวๆเลยอ่ะ
อย่าลืมบูชาพระเจ้านะใกล้แล้ว
อุ้ยเงินเงินขึ้นเยอะนะ
อุ๊ยดูดิเงินเงินเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยอะแป๊บเดียวอะ
เงินขึ้นรัวๆเลย
ใช่ครับใช่ครับเรารอเงินทั้งหมดอีกแสนสามนะคะเพื่อที่จะบูชาอีกเฟสหนึ่งและจะบอกว่าชะตากรรมของเราจะเป็นยังไงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเทพเจ้า
คำว่า มันคูณห้าด้วยแหละ
floppa แล้วนะ นี่คือความศรัทธาที่แท้จริงพวกเราได้ทำการเก็บตังค์จนถึงเฟสสุดท้ายการศรัทธาแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่ไม้
ไหนอยากรู้
จะได้ความตอบแทนคืออะไร
กดความศรัทธา เฮ้ยเราต้องการอีกแค่หนึ่งหมื่นเท่านั้น
ครบแล้วเนี่ย
เราจะได้ความศรัทธาหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วพี่พี่กิตมาดูแล้วพี่กิต
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
กำลังเดินตามไป
พี่กิตมากลับมาบ้านเร็ว
โอเค
แล้วเราจะไปหาเทพเจ้า floppa
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
เทพเจ้า
เดี๋ยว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 มืด
ว่าไง คือพวกเราเนี่ย ก็ตากตามมานานเลี้ยงท่าน
อ๋อ
floppa ที่อยู่ด้านบนด้วยอาหารชั้นดีวิสกัสอาหารแบบของคนและอื่นๆท่านช่วยให้พวกเรารวยได้ไหม งั้นลองขอพรดูสิ ได้โปรด
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ช่วยให้พวกเรารวยด้วยเถิดเฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
ไม่ไม่รู้ดิเอ้าแป้งหายไปไหนอะ
เอาเดี๋ยว
เฮ้ย
แม่ไปไหน
พี่เกด
แป้งไปไหน
หนูมาเจอกับฤาษี
เอา
ฤาษีทำอะไรได้
หนูไปเจอกับฤาษี floppa
ฤาษีฟ้าทำอะไรได้
ไปไม่ได้ด้วย
เขาบอกว่า Welcome ไม่ใช่ เออเขาบอกว่ายินดีต้อนรับเจ้าเด็กของข้า คุณคือพ่อของผมเหรอครับ
ขึ้นสวรรค์มาแล้วเหรอ
ฉันขึ้นสวรรค์มาแล้ว โอ้โห
แล้วไปไม่ได้เลยนะ
สวัสดีลูกพ่อ ท่านเป็นพ่อข้าจริงๆอย่างนั้นเหรอ อืมมันไม่สำคัญหรอกแล้วเจ้าคิดว่าไงเออถ้าดูจากหน้าแล้วนะฉันเป็นสล็อตส่วนนายเป็นแมวเราคงไม่ใช่พ่อลูกกันหรอก ว่าแต่เขาจะให้อะไรเราล่ะข้างซ้ายเป็นถ้วยทองคำส่วนข้างขวาเป็นเหมือนกับดาบทองอ่ะเพื่อนๆ
โอ้โห
ไม่ทองคำเหรอ
โอ้ ฉันไม่แน่ใจว่าเขาจะให้เราเลือกอะไรฉันไม่กล้าเลือกเลยอ่ะเอาดาบหรือว่าเอาถ้วย
ถ้วยมันทำอะไรได้นะแต่ดาบคงจะแบบไว้ไว้แบบสู้
ก็คงจะฟันแรงอ่ะเอาสู้ฟันแรง
ถ้าอย่างนั้นข้าจะให้เจ้าเลือกเลือกได้เพียงแค่หนึ่งอย่างเท่านั้น ระหว่าง ถ้วยทองคำที่ระยิบระยับเปล่งแสงหรือจะเลือกเป็นดาบเอสคาลิเบอร์โอ้โห ดาบนี้จะเป็น powerful มากเลยนะคะแล้วก็มันจะสามารถอยู่กับเราได้ตลอดไป ส่วนถ้วยอันนี้จะสามารถทำให้ floppa มีความสุข <laughs>
เฮ้ยมันเฮ้ยมีความสุขตลอดไปแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มมันก็ดีดิมันคูณห้าตลอดเลยนะ
แต่มันบอกว่ามันจะสามารถมีความสุขแต่ว่ามันจะลดลงช้า เราควรจะเอาอะไรดีเพื่อนๆฉันไม่รู้เลย
เราเอา floppa มีความสุขแล้วเราเอาซื้อป้อมปืนประมาณสิบอัน
เออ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 ฉันว่านั่นก็เป็นสิ่งที่ดี งั้นผมขอเลือกทำให้ floppa มีความสุข เจ้าได้รับสิ่งนั้นเดี๋ยวนี้
ไหนอะ
เฮ้ย
เป็นไงบ้างอะ
ไหนอะความ ความสุขอะความสุข
ไหนไหนคือความสุข
เขาบอกว่ามันจะ happiness ลดลงแบบ slow เลยอะ
ต้องถือต้องอะไรไหมอะ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงมีแล้วนี่นี่นี่พี่กิดดูนี่สิเห็นเปล่าเห็นเปล่ามันเป็นถ้วย
เออ
holy เลยนี่
อยู่ข้างล่างเหรอ
เขาเรียกว่าเป็นถ้วยน้ำมนต์ไงถ้าตั้งไว้แบบนี้ความสุขของ
โอ๊ะ
floppa ก็จะลดลงน้อยลงเรื่อย
ต่อไปรู้สึกว่าเธอต้องบริจาคเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่านะ
ๆบะ
จากเมื่อกี้นี้
แล้วมึงอยากอยากได้เพิ่มอีกเหรอ
จริงปะเนี่ย
ลองดิสองบาทแล้วไงต่อ
โอเค
สี่บาท
ห้าเปอร์เซ็นต์สี่บาทแปดบาท
แปดบาทละคูณไปเรื่อย
โอ้โหแสดงว่าเมื่อกี้จากที่เราเนี่ยได้ไปห้าแสนเราอาจจะต้องเป็นล้านหนึ่งแน่ๆเลยอะ
อื้อหือ
ว้าวและแล้วก็มาถึงฤดูหนาวสักที
อู้ ใช
นี่พว่กนายออกมาเล่นหิมะด้วยกันไหม
ว้าวลูกตาหิมะ
นี่ฉันปั้นตุ๊กตาหิมะด้วยกันนะนี่ฉันปั้นจากนี่เลยแป้ง
นั่นอะไร
ฉันเอาแป้งมาปั้น
อ้าวไม่เอาหิมะเหรอ
เอาให้แป้งที่เราซื้อข้าวมาตะเกียนะ
ก็ก่อนหน้านั้นหิมะมันยังไม่ตกอ่ะฉันปั้นก่อนที่มันจะตกไง
อ๋อ
เฮ้ยไปดูกันดีกว่าว่ามีร้านอะไรมาใหม่บ้างนี่ไงนี่ไงนี่ไงร้านขายเลมอนเนดตอนนี้กลายเป็นร้านช็อกโกแลตร้อน
อ๋อ ว้าว
ว้าวซึ่งเราจะไม่ได้ซื้อกินเองนะคะผมเราจะซื้อให้ใครกินพี่กิต
ซื้อให้เรากินเองไว้ซื้อให้นี่
ไงฟอปป้า
ป้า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 
เอ้ฟอปป้ากินกาแฟร้อนแล้ว
ใช่เวลาฟ้าป้าหนาวไง
ช็อกโกแลตร้อนอร่อยอร่อย
ป้าป้ากินกาแฟสุดยอดจริง
เฮ้ยแล้วก็อย่าลืมเอาเค้กให้มันกินด้วยนะตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างหิวมากเลยเอ
ไม่ดีนะ นี่กินเค้กไปกินเค้กไป อื้อหือความสุขล้นเหลือ
๊มันฝนเล็บฝนเล็บฝนเล็บ เนี่ยเราผ่านทั้งหน้าร้อนหน้าใบไม้ร่วงหน้าใบไม้ผลิมาแล้วแต่ว่าเรายังไม่รู้เลยว่าหน้าหนาวมันจะมีตัวอะไรมาบุกเราบ้างเผลอๆอาจเป็นเยติหรือเปล่า
โอ้โห
เออ
ถ้ามันเป็นเยตินี่คือฉันว่าเราซื้อป้อมปืนอีกอันไหมฉันว่าหน้าหนาวดูไม่ค่อยปลอดภัยอ่ะ
อุยตินี่น่ากลัวนะ เอาไหมเอาไหม
เออน่าน่ากลัวเหมือนกันนะ
เออเอา
จัด
แต่ถ้า
ป้อมปืนเพิ่มดีกว่าพี่ไม้ไป
เลยนะ
หรือนายนายจะเฟดก่อนให้ครบ
เฮ้ยฉันว่าป้อมปืนก่อนเลยเทพเจ้าให้อะไรเราก็ไม่รู้บ้าบอเฮ้ป้อมปืนสองอันแบบ
จัดมาอีกอันหนึ่ง นี่ไงแล้ว
สุดยอด
นี้ปลอดภัยหายห่วง
น่าจะต้านทานได้ระดับหนึ่ง
ฉันว่าครั้งหน้า
กองกำลังป๊อปป้า
ฉันจะทำการขออาวุธเขานะเพราะว่าอาวุธเราไม่ค่อยดีเลยฟันไม่ค่อยไปนี่แล้วเราก็ได้เป็นรูปปั้นของเทพเจ้าที่ฉันไปคุยมานะครับผมเฮ้ยหน้าหนาวแบบนี้เหมาะที่จะตกปลานะเนี่ยขอตกปลาดูหน่อยละก
อืม เออลองดูตกปลาดูดิได้ได้ปลาอะไรตอนเนี้ยหน้าหนาวน่ะ
ัน ฉันว่าแน่ๆปลาหิมะอะเฮ
เฮ้ย้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยครั้งนี้ของจริงครั้งนี้ของจริง
ได้อะไร
เฮ้ย ได้อะไรอะ
อะไรอ่ะ
Backroom Key
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยฉันได้ Backroom Key มา
นายจะเข้าไปเอาเปล่า
ไปลุยคนเดียวเหรอ
เดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันเข้าไปเอาเข้าไปเอาของเพิ่ม ก็จัดการไว้เลยนะ
เฮ้ยฉันได้ Backroom Key แล้วเหมือนกัน
ร้านเลย
เฮ้ยจริงปะเนี่ยพี่ไม้มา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 
จริง แล้วตะกิดเฝ้าบ้านคนเดียวนะ
โห
โอเค
<laughs>
ตอนนี้ฉันแลกเป็น speed potion กับเอ่อ sanity potion มาอย่างละขวด
เฮ้ยฉันฉันต้องแลกด้วยไหมเนี่ย
นายอยากแลกก็ได้นะในในนั้นไม่รู้ว่ามีอยู่หรือเปล่าอ่ะ
มัชรูมนะมีมี
โอ้เห็ด เห็ดมีเป็นล้านเลย
อืมพวกเราเนี่ยจะสามารถรอดออกมาได้หรือเปล่าเนาะพี่ไม้เนาะ
มา ฉันพร้อม
ไป one two three
ไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เออ
เร็ว
หาประตู
ค่า speed ด้วยฟวบ อุ้ย speed speed เร็ว speed เร็ว พี่ไม้ นายกับฉันอยู่คนละที่กันเหรอ
น่าจะเป็นอย่างนั้น
เฮ้ยฉันเจอประตูแล้วฉันเจอประตูแล้ว
เริ่มต้นจากที่
ฉันไม่เห็นเจอเลย
มา
เจอแล้วเจอแล้ว
ตอนนี้เราต้องหาทางไปให้เร็วที่สุดนะคะ แล้วก็อย่าลืมว่า floppa รอเราอยู่ที่บ้านเพื่อ รอหาของนะของใน Backroom มันมีค่ากับ floppa เรามากมันสามารถเพิ่มชีวิตให้ floppa เราได้ เฮ้ยประตู
เจออีกแล้วเจออีกแล้ว
เฮ้ยพี่ไม้พี่ไม้ฉันเจอนายอะ
เห็นกันเหรอ
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว โอ้โหตอนนี้ค่าสติคือแบบเหมือนจะลดอะจะลดลงไปเรื่อยๆเลยอะพี่ไม้
ใช่แล้วมันลดรัวๆเลยตอนเนี้ย
โอ๊ย หาทางไม่เจอเลยให้ตายเถอะเอ้ยเจอแล้ว อี
โอ้ยทางตัน
เฮ้ยฉันเจอทางออกอะแล้วเราจะออกยังไงอะพี่ไม้
ต้องไปเก็บของไง
อ๋อเราต้องไปเก็บของก่อนเหรอ
ใช่
สวยแล้วไง ยังไม่มียังไม่มีของอะไรให้ฉันเก็บเลยแม้แต่ชิ้นเดียวฉันออกไปไม่ได้
เอาเดี๋ยว
โอ้ไม่ เฮ้ยตอนนี้มีประตู เดี๋ยวนะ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  โอ้ my god เราเข้าประตูแล้วไงต่ออะ
ให้ออกไปไหม
ว่าทำไมทางตันอ่ะเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ต้องเข้าประตูไปเก็บของเข้าให้ถึงเข้าให้สุดๆเลยฉันเก็บได้แล้วฉันได้อัลมอนด์แล้ว
ไม่ฉันไม่เจอของเลยฉันไม่เจอของเลยแม้แต่ชิ้นเดียวอะ
<laughs> มันไม่มีของมันจะมีของแค่ด่านสุดท้ายเท่านั้น
โอ้สวยแล้ว เฮ้ยเจอแล้ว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 
เก็บมาเก็บมาแล้วเก็บ
ไปเร็วอยู่เร็ว
เย
แล้วออกเลย
เออสุดยอดโอ้โห
เออ
้
โอ้โหอย่างนี้พวกนายก็ทำให้
โอ้ยกว่าจะได้อัลมอนด์
floppa มีสามสามสามชีวิตเหรอ
ใช่นี่เลยชีวิตที่สอง
ไปต่อไม้มา ต่อไม้ใส่เข้าไปอีก
ไม้ใส่ชีวิตที่สาม
ประเคน
โอ้โห
เยี่ยมวู้ฮู
ฟอปป้าโคกพัน
<laughs> นี่คือแมวสามชีวิต
้ ถูกต้องเราทำให้เขาเป็นเก้าชีวิตไปเลยเอ้ยตอนนี้สามารถขอพรเทพเจ้าได้หนึ่ง อ่าเจ้าจะได้รับสิทธิ์ฉันเดี๋ยวนี้
หกแสนเหรอเนี่ย หนึ่งล้านโอ้โหตายแล้ว
ต่อไปหนึ่งล้านโอ้โห ล้านเลยเหรอพี่
เออเป็นล้านเลยครับ
โอ้ยเป็นล้านเลยเหรอ ฉันไม่มีเงินแล้วนะเนี่ยตอนเนี้ยฉันขายไตได้เปล่าอ่ะ
ตายแล้ว
ฉันว่าเราต้องเก็บค่าเช่าเป็นสองเท่าอ่ะพี่กิต
ไม่รู้จะว่าไงเนี่ย พี่รีบพี่รีบถ่ายเขาแล้วดูเท่าเท่าไหร่
เอาเหรอ ไหนดูซิ
เออ
ตอนนี้พี่กิตรีดไถเขาเป็นที่เรียบร้อยเงินค่าเช่าในเดือนนี้เราจะได้สองหมื่นห้า
โอ้
โอ้
รีดไถรีดไถ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
นายนายอย่าพูดว่าค่าเช่าต่อเดือน
รีดไถคนอย่างเดียวไม่ได้ต้องรีดไถ floppa ด้วย
ค่าเช่าต่อวัน
ต่อวัน
<laughs> นะ
<laughs> ระวังนะคืนนี้
ของอ่ะ
ตามลางสังหรณ์ฉัน
คืนที่ห้าเนี่ยเหรอ
คืนที่ห้ากับคืนที่สิบฉันสังฉันสังเกตมาหลายรอบแล้วหลายฤดูกาลแล้ว
แต่ฉันก็จำได้นะว่าคืนที่ห้าตอนที่ฤดูใบไม้ร่วงอ่ะเราก็เจอเหมือนกัน
ใช่
เออนั่นน่ะสิ
แล้วก็วันสุดท้ายเนี่ย
ถ้าวันนี้เราอาจจะต้องเก็บตังค์ดีๆ ถ้าเกิดว่ามันพลาดเราอาจจะต้องตั้งป้อมปืนอีกปะ
ใช่ป้อมปืนเราน่าจะมีแตกนะเพราะเหมือนเหมือนกับมันวิ่งมาฟันเหมือนกันนะ
โห
จริงเหรอ
เห็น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 มันวิ่งมาโจมตีป้อมปืนอ่ะเราต้องอาจจะต้อง save เนื้อตังไว้หน่อยหนึ่ง
โอเคโอเคได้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 ฉันเตรียมดาบไว้พร้อมเลย อีกไม่นาน
save เลย save เลย
เราอาจจะต้องเจอศึกหนักศึกใหญ่แต่ตอนนี้เราต้องเก็บตังค์ให้ได้ล้านหนึ่งก่อนเพื่อขอพรเทพเจ้าอาจจะได้ดาบอันใหม่
หกแสนแล้วหกแสนแล้วหกแสนแล้ว
ตอนนี้เราเก็บตังค์ได้ประมาณเก้าแสนกว่าและเราจะไม่ทำการเก็บเพิ่มเพราะว่าพรุ่งนี้เช้า
โอ้เช้าแล้ว
เราจะได้เก็บตังค์จาก คนเช่าบ้าน
บรรยากาศสดชื่น
เอาเงินมาเลยครับ
ว้ายตัวอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเพนกวินบุกเพนกวินบุก
อะไรอะไร
เพนกวินบุก
เพนกวินบุก
เฮ้ย
เฮ้ยเพนกวินบุก
โอ้ยดูเพนกวินใส่หมวก บุกมัน เราเป็นศัตรูคู่อาฆาตกับไอ้พวก floppa มาเป็นระยะเวลานานและเราจะไม่ปล่อยให้โอกาสนี้บุกมัน โอ้โห
อย่าให้มันเข้ามา
เฮ้ยโชคดีที่พวกเรามีนะเนี่ยป้อมปืนสองอันน่ะ
โอ้โหโคตรเทพบอกเลย
ฉันจะฉันจะอยู่ข้างในฉันจะอยู่ข้างใน
save ไว้ save ไว้เดี๋ยวฉันอยู่ข้างนอก
เฝ้า floppa ไว้เฝ้า floppa ไว้
เฝ้าอยู่เฝ้าอยู่เฝ้าอยู่ ไม่มีใครสามารถเข้ามาได้ตอนนี้โอ้โหเพนกวินถือปืนด้วย เพนกวินมันถือปืน
เพนกวินมาเฟียไงวะ
นี่มันแก๊งมาเฟียเพนกวินมาเฟีย
โห
โอ
สุด
้
เรียบร้อย
ยอด
เอามิวแมนมาส่งนม
สุดยอด นี่นายนายไม่เห็นเหรอเมื่อกี้เขาวินาศสันตโลขนาดไหนฮะไอ้มิวแมน
มันรอมันรอสงครามจบก่อนค่อยมาส่งนม
เฮ้ยเพื่อนๆแต่ว่าเราเก็บตังค์ได้ล้านหนึ่งพอดีเลยวู
ไหนขอพรขอพร
เออดูขอบเอาดิ
้
ไปดูซิ
ครับ หนึ่งล้านบาทกับการขอพร ดูสิว่าครั้งนี้เราจะได้อะไร โอมสาธุ
อุ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ยเขาไปหาฤาษีแล้ววะ
ฉันเจออีกแล้วฉันเจอกับเทพเจ้าอีกแล้ว โอ้เราเจอกันอีกแล้วนะ แล้วเอ่อครั้งนี้ผมจะได้ดาบนี้หรือเปล่าครับ อืมไม่อ้าว ได้โปรดขอผมเถอะนะครับไม่ ขอร้องท่านผู้เฒ่าไม่ แล้วฉันจะเสียตังค์มาเพื่ออะไร ได้โปรด อืม โอเค โอเค ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันให้นายก็ได้ แล้วก็รีบไปซะ ฉันอยากอยู่คนเดียว อ่าโอโอเค งั้น ผมขอรับดาบอันนี้ไปเลยแล้วกัน เฮ้ย เย้
ว้าว ว้าว
นี่เลย อ้าวไม่เห็นเหมือนเลย
เฮ้ยไม่เหมือนอะแล้วเราเอาเอาดาบยังไงอะ
ระดับเริ่มเดิมหรือมันจะแรงขึ้นเฉย
เฮ้ยแต่มันอาจจะเพิ่ม damage เพิ่มขึ้นก็ได้ อ่า
ๆอ๋อโอเค
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็ถือว่าโอเคอยู่ ครั้งต่อไปเดี๋ยวพวกเราคงต้องขมักเขม้นในการเก็บเงินมากขึ้นนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเงินของเราค่อนข้างที่จะน้อย แล้วก็การขอพรไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย
ตบไป ร้อน
ได้แต่ดาบกับได้แต่ความอะไรมาก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้เนี่ยพวกเรานะคะต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครอยากจะดูเกมนี้อีกนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆนะ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้พี่แป้งและเพื่อนๆต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย